ที่เพฤษภาคมสองพายยี่สิเทศกันนี้ท่านอาจารย์พระมหาบัวยาณสัมปันโนบันทึกไว้กันนี้เผ็ดร้อนเอามากเกี่ยวกับการซ่อนเล็บเวลาอยู่กับอาจาร,รย์มัน่นกิเลสอยู่กับใจเราเอะกิเลสก็แสดงขึ้นกัรทำกิเลสนอกเราทั้งยืนเดินนั่งนอน ไม่มีวันตั้งตัวได้เลยกันนี้เทศจบครึ่งมวนเทพจากนั้นก็พูดปริยายพูดเรื่องการสร้างเจดีอาจารย์ฟันบ้างแล้วก็หยุดตอนค่อนๆมวนหน้าเอกันนี้เผ็ดร้อนกับพระมากแต่อาจให้คารวาสก็ได้เพื่อเป็นคติสอนใจผู้อัดเทพแจกให้อัดเฉพาะเทศเท่านั้น ตอนพูดท้ายเทศไม่ต้องอัดเพราะไม่เหมาะดีเราเรียกมาสั่งสอนโดยเฉพาะเฉพาะก็มีบางทีเรียกประชุมกันลับ,รบ,รบเรียกประธานหนูก็มีแล้วพูดตรง,ตรงๆไปตรงมาตามความรู้สึกตามความเข้าใจที่แน่แล้วว่าไม่ผิดให้ฟังก็มีเช่นเวลานี้มาอยู่กับครูอาจารย์มันกําลังท่อนเล็บนะ เล็บมีมันยังไม่กลางเวลานี่กาลังซ่อนเล็บเอาไว้จลิตนิสัยความดื่อด้านตันดานไม่ดียังไงมันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เหมือนกับเสือซ่อนเล็บหะ่อเวลาออกจากครูบาอาจารย์ไปแล้วมันจะกลางเล็บมันเต็มเึ่งนะคอยดูนะอยู่นี่เราก็พอทราบได้แล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วออกจากท่านไปแล้วมันก็เป็นจริงๆไม่ผิดเป็นพญาราชสีไปได้ทั้งผิดเหลือ นี่มันเป็นบทเรียนอันสำคัญลว้มากๆ็ไม่ไดหง่าเดนทั้งอะไรหรือเด่นดันดันทีก็ทะเลาะกันไม่ทราบทะเลาะหาเหตุผลอะไรมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้เพราะการทะเลาะกันอยู่ถ้าคูุ่งไปหาธรรมแล้วมันน่าน่าอายสุนักหนึ่ง่ะมันไม่ใช่น่าอายเพื่อนฝูงอันเดียวกันนันน่าอายก็ทั้งหมาไปทะเลาะกันทั้งทั่ไปสอบแสวงหาธรรมแล้วเอาความทะเลาะกันมาเหยียบย่ำันรายธรรม โดยเข้าใจว่าตัวดีตัวดีได้ทะเลาะกับคนความชนะในเรื่องกิเลสมันดีเลยความจะชนะในเรื่องความเพียรเกี่ยวกับบําเพ็ญธรรมชนะกิเลสไปโดยลำดับนั่นจริงเป็นทางกำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ถือหลักเกนฑ์นี้เป็นสำคัญ เราพยายามอยู่กับท่านหนักนเบาขนาดไหน,นเราก็พยายามหลังเทิดทูนท่านรักษาให้ท่านไรับความสะดวกสบายไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องท่านเลยเราพยายามรักษาภายนอกพระกับเนนมีมากอะไรเราคอยตอบต่องดูแลดุกด่าว่าเก่าอยู่เรื่อยแต่ก็เดชนะนักพระมัดทะลึ่งผมไม่ได้ผมพูดลุงกองต้องแต่อยู่กับท่านอาจารย์มั่นก็เหมือนกัน มาะลึ่งมาได้พาอไม่มีเรื่องอะไรจะมาทเลึ่งเราเราพูดโดยเหตุดยผลด้วยโดยทำการปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆไม่มีโลกามิรใดๆที่จะมาแทรกหัวใจเราได้ทั้งที่เรามีกิเลสเรามุ่งต่อธรรมล,วล้วนๆประตูปัจจัทยทาทานเกิดขึ้นมามากน้อยท่านมอบภาระให้เราเป็นคนจัดทำแจกจ่ายท่านทั้ทงนั้นผมไม่เคยจะไปหยิบออะไร,ะไรมาเป็นส่วนตัวของผมเพราะผมไม่ต้องการของการที่จะให้พระเน้นไปรับความสะดวกสบาย ทั่วถึงกันแล้วเราก็ทําเต็มสติกำลังความสามารถของเราเท่านั้นไม่มีอะไรเราใช้ผ้าสามพืนมาเป็นประจำกระบงกี่วอนสังขาติกระพน้ามน้ืนหนึ่งเท่านั้นเป็นปกติมันมาหรูหราตอนที่มาเป็นหัวหน้าหมู่เพื่อนอะสที่กีวรไม่ทราบกี่พืนกระบงไม่ทราบก 40, ี่สิบกี่ร้อยพืนก็ไม่รู้แหละเต็มไปหมดเกอนไปหมด,หมดราก็ทําไปเหมือนก็องหัวหกวตาบอดไป เราถ้าคำหนึงถึงกูบาอาจารย์เสมอคํานึงถึงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านเสมอเอามาเป็นแบบเป็นฉบาับกิี่เลียนนั้นมันใกล้ชิดสนิทกับใจเรามากนะเออะที่เรียจะขึ้นก่อนที่เหลยจะขึ้นก่อนทําไม่ทันแหละสตินะสติทมปัญญารรมไม่ทันงต้องพยายามขึ้นพยายามขุดคน้นพยายามฝึกฝนทรมานทกุก็ยอมรับว่าทุก เราต่อสู้กับข้าศึกไม่ทุกได้เลยเขาต่อยกันบนเวทียังต้องทุกทั้งคนแพ้คนชนะนั่นแหละมันทุกข้วยกันอยาเข้าใจว่าคนแพ้จะรับความทุกข์ความลําบากคนชนะจะไม่มีทุกอะไรเลยมันทุกข้วยกันดีไม่ดีคนที่ชนะทุกเจ็บมากยิ่งกว่าคนแพ้ก็ยังน,นนะฟังแต่ว่าคามาต่อสู้ไปไหนะมันไม่กําลังบางทางม,มันไม่ทัดเทียมกันแล้วมันจะไปต่อสู้กันไหนกนะนะำลังบางทามต้องทัดเทียม ใครก็มั่นใจว่าชนะมันถึงขึ้นต่อสู้ันมือทีทีนี้กิเลสมันเปียยไกายมานานเท่าไหร่ฝังใจของเราเนี่ยถ้าเราไม่ผิดสติปัญญาซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของกิเลสตลอดถึงความภาคเพลียความอุตสาายพยายามให้เปียยไกายจริงๆแล้วมันก็ไม่ทันกับกิเลสเดี๋ยวขึ้นไปยังไม่ถึงไหนเข้าไปทางยังกลมเท่านั้นมัน,นกนนักล้มทั้งหงายนักล้มทั้งหงายล้มทั้งความล้มไม่เป็นท่าไปหมด นั่งอยู่ก็ล้มเดินอยู่ก็ล้มยืนอยู่ก็ล้มนอนอยู่ก็ยิ่งล้มอีกเพราะความไม่มีสติเพราะความไม่มีปัญญาเพราะความไม่มีแก่ใจที่จะฝึกฝนทรมานเพราะไม่มีความเด็ดเดี่ยวทาในจิตใจีิเลดกลัวได้ที่ไหนีิเลดไม่กลัวความอ่อนแอีิเลศไม่กลัวความไม่จริงไม่จังแต่จิเลศกลัวความมีความจริงความจังความเข้มแข็งความเป็นนักต่อสู้ความเป็นผู้มีสติปัญญาผิดขึ้นทุกวันทุวัน มีกิเลสกลัวในโลกนี้กิเลสไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกลัวแต่ธรรมพระพุทธเจ้าชนะกิเลสได้ด้วยธรรมสาวกอรหัตรหันทุกทุกองท่านชนะกิเลสได้ด้วยธรรมเราแพ้กิเลสได้ด้วยอะไรครับพารนาด้วยความไม่มีธรรมด้วยความอ่อนแอนั่นเองไม่ใช่ด้วยธรรมต้องเพิขึ้นมาเว้นุศิตาโคต แล้วไปถอยไปไหมผมอยากพบอยากเห็นอยากได้ยินผลแห่งการอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อนอยากได้ยินทเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาที่เกิดขึ้นจากการประกอบความภาคเพียรแล้วพร้อมพร้อมเสมอที่จะสั่งสอนหมู่เพื่อนให้เต็มภูมิเต็มสัิก์กลังความสามารถของตนเราอยากได้ยินได้ฟังสมาธิมันแสดงขึ้นเนี่ใดเราพร้อมเสมอที่จะแก้หากผิดถูกประการในเราพร้อมเสมอ ไม่ว่าสมาธิขั้นใดปัญญาขั้นใดเราก็ปฏิบัติมาเต็มกําลังความสามารถของเราเราเคยได้เล่าเดชถวารกูว่ายจมาเป็นลําดับลำดาตามความรู้ความเห็นต้งตนที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างใดที่แน่ใจบ้างไม่แน่ใจบ้างกราบเรียนท่านศาตราทุกแง่ทุกมุมอันไหนที่มั่นใจแล้วเป็นผลขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วก็กราบเรียนท่านศสราอันไหนที่ยังไม่แน่ใจหรืออันไหนเป็นความตําคพันว่าแน่ใจแต่มันไม่แน่สัาคพันว่าถูกแต่ไม่ถูก ก็เล่าให้ฟังท่านถวายท่านท่านเป็นผู้แก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมในสิ่งที่ถูกแล้วและแก้ไขดัดแปลงในสิ่งที่เห็นว่ายังไม่ถูกเป็นโดยลาดับลำดาบครูบาอาจารย์ท่านภูมิใจเมื่อได้ยินผลของลูกศิษย์ลูกหาที่ประพฤติปฏิบัติเกิดผลขึ้นมากน้อยมาแสดงออกการปฏิบัตินี้เห็นผลไปจากในใจนะไม่ใช่จะไปเห็นผลชาติหน้าชาตินู่นชาตินี้ชาติไหนชาตินู่นชาตินี้ชาติสวรรค์นิพพานที่ไหน เห็นอยู่กับใจนี่จิตฟุ้งซ่านลำพานจิตเดือดร้อนวุนว่นวายจิตเป็นไฟทั้งกองด้วยอำนาจของราคะกินาโทสะก,ก,กินาโมหกินาไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะจิตก็รู้จิตเป็นผู้ราาับทราบจิตเป็นผู้เสวยผลทรไมจิตไม่รู้จิตพยายามปรปาบปรามกิเดสประเภทตัวนี้ออกด้วยน้ําคือทมดับไฟกิเดตัณหาราคะล่านี้ด้วยน้ําคือทมเาาาย,มย็นลงไปโดยลําดับลําดับ ก็รู้ไฟสงบลงไปไฟที่เดือดเลยสงบลงไปใจต้องรู้ใจมีสติจะมีปัญญาไม่รู้ได้เอะแล,ว,แลวต้องรู้จ <c oughs> นกระทั่งมันดับหมดไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นยิ่งรู้ชัดหายสงสัยอาให้จริงให้จังอยากได้ยินได้ฟังเพื่อนเกิดแต่แม่ได้ยินนี่เดี๋ยวเล่าเทพเหมือนกับมาโกหกกันเล่น ได้สอนได้พูดให้ฟังทุกแง่ทุกมุมบางทีก็เล่าเรื่องความเป็นไปของขอให้ฟังการฝึกปฏิบัติหนักเบามากน้อยเพียงไรก็เล่าให้ฟังทั้งฝ่ายเหตุเล่าให้ฟังทั้งผลเอาจนหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ในพุงนี่เลยมาแบให้หมู่เพื่อนฟังหมดก็เพื่อจะให้เป็นกําลังใจให้แน่ใจว่ามรรคผลนิพพานนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ชาตินี้ชาติโน้น หรืออยู่สถานที่นั้นที่นี่หรืออยู่เวลานั้นการนี้ไปนั้นหรืออยู่กับหัวใจของผู้ปฏิบัติด้วยความภาคเยียงนี้นี่ได้วเอามาพูดหมดแล้วเรื่องนีนนี่พระขนิพานอยู่ที่ไหนกินเลสมันอยู่ที่ไหนความมืดบอดมันอยู่ที่ไหนความสว่างจ้ามันก็อยู่ที่นั่นแหละเมื่อด,ดับความมืดบอดลงไปแล้วกําจัดความมืดดำลงไปแล้วความสว่างจ้าเกิดขึ้นมาเหมือนสถานที่นี่ถึงซึ่งเป็นเวลากลางคืนมันมืดเปิดไฟขึ้นมามันก็สว่าง ไฟแรงเทียนสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสว่างจ้ามากขึ้นเพียงนั้นไฟเทียนก็มีแสงสว่างขนาดไฟเทียนดังที่เห็นอย่างนี้แต่ไฟฟ้าร้อยแรงเทียนพันแรงเทียนเข้าไปมันก็ยิ่งสวา่างจ้าไปหมดเลยวางไลนี่ปัญญาก็เหมือนกันสติปัญญาล้มลุกคุกค,คานได้บางเสียบ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยแล้วได้ไปเรื่อยๆค่อย ขยบหน้าขึ้นไปเรื่อยๆความสว่างกระจางแจ้งไปเรื่อยเรื่องปัญญา็ดีเรื่องสติก็ค่อยสูงเนื่องติดต่อกันไปโดยลําดับนัญามันก็เท่ากับเหมือนกับหลอดไฟที่มีแรงสูงไปโดยลําดับแรงเกียนสูงไปโดยลำดับจนกระทั่งสว่างจ้ารอบตัวหมดนี่หมายถึงมหาสติมหาปัญญาเมื่อได้พร้อมมหาสติมหาปัญญาพร้อมกันแล้วเรื่องศรัทธาความเพียรความรู้ษาพยายามเข้าพร้อมกันหมดเป็นทำแท่งเดียวหมุนตี้วไปหมด กิเลสอยู่ตรงไหนเป็นพุ่งพุ่งพุ่ง,งไม่ถอยนี่แบบสู้ตายเพราะคุณค่าของกิดนี่เห็น,นแล้วคุณค่าของทมที่ปฏิบัติปรากฏผลขึ้นม,มานี้มีคุณค่าขนาดไหนเห็นแล้วชัดเจนประจับกับใจนี่แล้วแล้วโทษของกิเลสมีมากน้อยอย่างไรก็คือตัวโทษอยู่ดยดีเป็นค่าสุดกัะปรูต่อใจอยู่ดยดีมันก็ยิ่งขยับตัวเข้าไปเอาให้เรียบวุดหมดไม่มีอะไรเหลือพานในใจตัวสติปัญญาขั้นพอตัว ได้อย่างลงไปแล้วไม่ว่าที่ตรงไหนก็สว่างจ้าไปหมดทันหัวนัตถิปัญญาสมาอาภาอะไรจะสะว่างยิ่งกว่าปัญญาและอะไรที่จะมืดยิ่งกว่ากิเลสทาให้จิตใจมืดละ่ะเอาจะเอาอะไรเป็นดักกิเลสที่มันทําให้มืดแปทิศแปลด้านในภายในจิตใจถ้าไม่เอานัตถิปัญญาสมาอาภาเข้าไประงับดับมันเป็นความสว่างจ้าขึ้นมาเลือกความสามารถของตนนี่เอาตรงนี้ แล้วผลนุปพานอยู่ตรงนี้ให้อยู่ที่ไหนส่งความทุกข์นไม่ต้องไปคำานึงมันอย่าไ,ไปคิดเลยว่ามันทุกข์มันยากมันลําบากถ้ายงั้นไปไม่รอดนะการประกอบความเพียรเดินตงงรมก็ว่าทุกข์เสียจะนั่งสมาธิก็ว่าทุกข์เสียจะพยายามบังคับจิตใจก็เป็นเรื่องฝืนจิตฝืนใจไม่อยากบังคับปล่อยไปตามยะถากรรมนั้น มันเป็นความสะดวกมันสะดวกจริงแต่มันเป็นแบบที่ถูกเขาลากขึ้นเขียงเหมือนหมูลากขึ้นเขียงกิเลสมันลากหัวใจเราขึ้นเขียงสับเอาสับเอานี่จะว่าไนหมูนอนนอนคอยเขียงมันสะดวกอย่างนั้นแล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่จะมาคอยขึ้นเขียงให้กิเลสสับเราตั้งใจจะมารับยามกิเลสให้แหลกต่างหาก ทกุก็ยอมรับว่าทุกะพุที่เจ้าก็ทุกมาแล้วศาสดาของเราเคยทุกมาแล้วเป็นสักขีพยานเห็นชัดเจนแล้วว่าการต่อสู้กับกพิเดสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องเอาตายสู้เลยสาวกก็เป็นกติมาแล้วจิ้งว่าพุทธังสังฆฉันมิระประกาศเราเดินนับถือได้ลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาพี่นาที่ทำมังสังฆฉันมิจะมาปรากฏขึ้นได้ก็เพราะ นี่แหละคระปัปปฏิปทาข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าและสาวกนี่เอาให้ถึงเหตุถึงผลน้ําอัดน้ำทำที่เป็นน้ําอัอรจรรย์ก็สแสดงขึ้นมาได้อกลายเป็นพุทธทางธรรมังสังฆังถนังกระฉามนี้ขึ้นมาให้โลกได้กราบบหวอย่างสมบูรณ์อันนี้เอาให้เห็นสิพุทธทางสนังกระฉามิีถึงพระพุทธเจ้านั้นเป็นชนิดหนึ่งถึงจิตใจของเราที่เป็นผู้รู้แหลมหลักนักปรา์ฉลาดแหลมคม เนื้อกิเลสทั้งหลายนี้เป็นพุทธังสนังกระฉามิโดยหลักธรรมชาติเป็นอัะตะสมบัติขั้งตัวโดยแท้ธรรมังสนังกระฉามิเห็นประจันอยู่กับปิดของเรานี่เราถึงทมภายในใจของเรานี่สังมังสนังกระฉามิตัวเราเองเป็นสงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมเหล่านี้ถ้ามันเห็นจะชัดย้อนเข้ามาให้มันถึงตัวนี่นพุทธังตํ้มังสังคังสนังกระฉามิเมื่อปฏิบัติจริงๆแล้วจะอยู่ที่ไหนถ้าไม่รวมอยู่ที่ใจดวงบริสุทธิ์พุทโธนี้เท่านั้นไม่มีที่รวมไม่มีที่อยู่ทําไม่มีที่สถิต มีเฉพาะจิตเท่านั้นเป็นภาชนะอันเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมหมุนเตีเข้ามานี่สิพิจารณาให้ดีอย่าลดละท้อถอยอย่าอึดอาดเหนื่อยเนื่อยเหนื่อยหนายไม่ว่ากิิยาภายนอกกิริยาภายในฝึกหัดให้จริงให้จังทําอะไรก็ตามอย่าให้ละหล่ะแหละ,หละ,หละเป็นคนหลักลอยกระจับจดจดทาอะไรไม่กิงไม่จังหาผลประโยชน์ไม่ได้ าจากนี้ไปท่านปัญญาอธิบายมันเพิ่นก่อนพูดกันเล่นงปนะเด็นขอมันก็มีสัยมันเยอะมากนะเพื่อ,เพ,อเพื่อทำจริงนั้นมีน้อยมากในป่าลึกๆมีเป็นอย่างคป็นน,นักบทบัดธรรมเป็นน,น,น, <c oughs> นัทบำเพ็ญดีมีเราก็เลยต้องเลยถกพัอพันธุ์อะไรอย่าก็เพิ่ง พิพิธภัณฑ์ท่านจัั่นโยคุณาหน้าจังหวัดรับท่ชาชวัดท่านแดงน้าวิสิันมาที่เรียกน้าวิสิก็คือว่าน้าลูกอินนั่นเป็นน้องของคุณแม่นุ่มคุณแม่นุ่มคทีเราเป็น,นอ่ารทมน้าลูกอินเป็นแม่วาจัเลยนีน่คือเป็นน้องคุณม่นุ่มเ็เรยต้องเดียวกันะวิสิธิ์นวิสิทินี่เป็นเปนสามหนึง อาจยน,น,น,น็นี่ผมก็ต้องเลือกนะติดปากมากนาดไหน,นยังยึดตุ่มมาน,นี่ก็ลูกนี่เป็นลูกม่หนุมคนเดียวมีลูกเนมาเยี่ยมบ่อยๆอ๋อลูกแต่ก่อนมันต้ง่อันอยู่นั่นก่อนบอุ่นนี่ไม่มีน้ไม่มาที่นี่ไปไหนพอ,อนน้นิ่มาบ่อ ก่อนมาที่นู่นกนะ็เหมือนมาที่นี่อบอุ่นเหมือนกันที่นี่พอขาดกาองน,นะนั้นแล้วยิดไม่มีที่ยึดจะทําไงนหน้าหดูไกลก็ไกล,กลมามาเรื่อยแล้วก็สงสารพวกเกี่ยวกล้องมาตั้งเท่า,นะาไหร่โอ้ยสามสิบกว่าปีจริงนะส,สี่สิบปีนะแล้วเกี่ยวกล้องกับสุนขุม มาขอร้องแหละมาพูดอย่างพิจิตรพิจิตชื่นชื่นให้เราฟังเกิดเกิดความสงสารเวลารับหนังสือที่เรามอบคืนมอบงานคืนโดยเหตุผลของเราเรือดท้ทุกอย่างเลยเรื่องความพอใจความดีดีที่จะให้ทราบปูกเงนเงมัดถุ สำหรับองค์ของท่านอาจารย์ฟันธนั่นเรายินดีเราพอใจพระผู้ที่เจิได้รับการเคารพบูชาของคน่างท่านอาจารย์พันธ์นี้หาได้น้อยมากแราวผแต่ที่ทหา้เราเป็นหัวหน้างานเป็นประธานต่างๆนี้เวลานี้สุขภาพไม่เหมือนแต่ก่อนเราก็ให้ผลดีขอขอบพระคุณทุกท่านไว้พบกันใหม่